การสำรวมจิตนี่แหละสำคัญ สำรวมนั่นหมายความว่า มีสติ โน้มจิตเข้าไปภายใน ร่างกายนู่น อย่าให้ จิตมันคิดส่งออกไปนอกกายหมายความว่าอย่างนั้น รวมความรู้สึกนึกคิดต่างๆให้มัน เข้าไปอยู่ในที่เดียวนั้น ให้มันปรากฏแต่ความรู้กับสติ อยู่ภายในจิตนั้น นี่คำว่าสำรวมจิตนะ ให้เข้าใจความสำรวมจิตนี่แหละ เป็นหลักปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนานี้ ถ้าผู้ใดไม่ชำนาญในการสำรวมจิตแล้ว ผู้นั้นก็จะ ไม่สำเร็จ ในการปฏิบัติธรรม ธรรมที่ว่าวิมุตติคือหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนั้น ไม่มีหนทางที่จะเป็นไปได้ ถ้าหาก ขาดการสำรวมจิตแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนให้พึ่งพากันเข้าใจ รู้จักสำรวมจิตของตนให้มันเป็น ไม่เช่นนั้นแล้วต่อไปมันก็จะห้ามจิตไม่อยู่ เมื่อกิเลสตัณหามันผลักดันเอาก็ ห้ามไม่อยู่แล้ว ใครจะห้ามก็ไม่ฟัง ไม่ให้สึกก็สึก เหมือนกันกับควายเปรี้ยว หรือเหมือนกับช้างมันตกมันนะ ห้ามก็ไม่ฟัง ไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรทั้งหมดเลย มีแต่จะไปท่าเดียว มีแต่จะทำอะไรตามชอบใจของตนอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงธรรมวินัย ไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากลำบากที่ตนจะพึงได้รับ นี่ล้วนแต่ขาดจากการสำรวมจิตมาโดยลำดับทั้งนั้นแหละ ปล่อยจิตของตนให้ไหลไปตามกระแสของกิเลส เป็นส่วนมาก การสำรวมมีน้อย นี่มันเป็นหนทางแห่งความเสื่อม แห่งบุคคลผู้ปฏิบัติธรรม ก็เคยพูดแล้ว ควรจะสำนึกได้ทุกคนแหละ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธาน สำเร็จแล้วด้วยใจ สุขก็ดีทุกข์ก็ดี ดีก็ดีชั่วก็ดี หมู่นี้มันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานทั้งนั้นเลย หมายความว่า บุคคลจะมีความสุขได้ก็เพราะมาปรับปรุงดวงจิตนี่ให้มันดี ให้มันสงบระงับจากกิเลสบาปธรรม นั่นแหละถึงจะมีความสุขได้หมายความว่าอย่างนั้น บุคคลจะประสบกับความทุกข์ ก็เพราะสะสมกิเลสให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจ กิเลสมันก็เผาเอาแบบนี้นะ นั่นแหละจึงเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะกิเลสเป็นของร้อน เหมือนอย่างที่ในอดิตตปริยายสูตรนั่นนะพระศาสดาทรงแสดงว่า ราคะกินา ไฟคือราคะ โทสกินาไฟคือโทสะ โมหกินาไฟคือโมหะ เนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่ากิเลสสามกองเนี่ยเป็นของร้อน เหมือนกับไฟหรือว่ายิ่งกว่าไฟอีกซ้ำ ดังนั้นนะเมื่อผู้ใดไม่ สำรวมจิต ไม่เพียรพยายามกำหนดละกิเลสเหล่านี้ ให้เบาบางออกไปจากจิตใจแล้วไปสะสมให้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เผาจิตนี่ให้เร่าร้อน อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นสุขเลย ในอิริยาบถทั้งสี่เนี่ย เนี่ยพากันเข้าใจ ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนี้แล้ว พระบรมศาสดา ไม่ได้ทรงสอน ให้ มีความภาคเพียรพยายาม ละอาสวะกิเลสเหล่านี้ ออกไปจากจิตใจ ก็เพราะกิเลสเหล่านี้นะมันเป็นของร้อนอย่างที่ว่านั่นแหละ พระองค์ผู้มีพระเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ในเมื่อพระองค์ดับความร้อนทั้งหลายเหล่านี้ได้แล้ว ถึงซึ่งความเย็นสบายตลอดกาล ก็ทรงสงสารสัตว์โลกทั้งหลาย อยากจะให้สัตว์โลกทั้งหลายดับความร้อน ของกิเลสเหล่านี้ให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจ เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงแสดงธรรม แนะนำสั่งสอนโดยปริยายต่างๆอย่างพิสดารกว้างขวางก็มี ทรงแสดงอย่างย่นย่อก็มี ยักย้ายถ่ายเทไปตามอุปนิสัยของสัตว์ทั้งหลาย ความมุ่งหมายก็เพื่อที่จะให้ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั้นได้ ตื่นตัว กลัวต่อภัยคือกิเลสทั้งหลายเหล่านี้มันจะมาเผาจิตใจตัวเองให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เนี่ยให้ตื่นตัวกันอย่างนี้ ผู้ใดตื่นตัวได้อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้มีความเพียร ไม่ท้อไม่ถอย เพียรสำรวมจิต ของตนให้มันแน่วแน่อยู่ภายใน แม้จะยืนก็ดีเดินก็ดีนั่งก็ดีนอนอยู่ก็ดี ก็มีสติสำรวมจิตใจ ให้แน่วแน่ อยู่ภายในให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แม้ว่า ใครจะรู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มากมายสักเท่าใดก็ตามนะ ถ้าหากว่าผู้นั้นไม่ สำรวมจิตใจของตน ให้ตั้งอยู่ภายในแล้ว ความรู้ธรรมเหล่านั้นก็ช่วยไม่ได้เลย ช่วยบุคคลให้ หลุดพ้นไปจากกิเลสตัณหาเหล่านี้ไม่ได้เลย การที่บุคคลจะหลุดพ้นไปจากกิเลสตัณหาเหล่านี้ได้ ก็ต้องมาสำรวมจิตนี่แหละ เข้าไว้เสมอ เมื่อตนนั่งสมาธิภาวนา ควบคุมจิตให้ตั้งอยู่ในความสงบ ได้เท่าไรอย่างไร ตนก็เป็นผู้สำรวมจิต ที่เคยสงบที่เคยตั้งมั่นอยู่นั้น ให้มัน สม่ำเสมอไป ถึงแม้จะไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาก็ตาม ก็พยายามมีสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจของตนอย่างนั้นเรื่อยไป อันนี้แหละนับว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะเมื่อเราสำรวมจิตใจ ให้ตั้งอยู่ภายในได้แล้วอย่างนี้ การที่จะพิจารณาร่างกายสังขาร อันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนี่มันก็เห็น มันเห็นภายในจิตใจนั่น ไม่ใช่เห็นแต่ด้วยตาหนังนี่ เท่านั้น เห็นตาในนู่นนะ ความมุ่งหมายของการเพ่งพิจารณาก็เพื่อให้จิตนั่นแหละรู้เห็น เรียกว่าเป็นอุคคหนิมิตเกิดขึ้นในดวงจิตนั้น เหมือนอย่างที่ เมื่อจิตที่ ยังไม่สงบนั่นนะ เหมือนกับคนหลับตาอยู่นี่เนี่ย ธรรมดาคนหลับตาอยู่นี่ย่อมมองไม่เห็นวัตถุใดๆ ต่อเมื่อลืมตาขึ้นจึงค่อยมองเห็นวัตถุสิ่งต่างๆได้ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย ในเมื่อ ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่อย่างนั้นเนี่ย ย่อมไม่รู้อะไร ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกไม่รู้ดีรู้ชั่วอะไร ไม่รู้ความจริงของสังขารแต่อย่างใด นั่นนี่ ต่อเมื่อได้สำรวมจิตใจ ให้เข้าถึงความสงบระงับ จากนิวรณธรรมทั้งห้านี้แล้ว เมื่อใจผ่องใสเบิกบานขึ้นมา นั่นแหละถึงจะมองเห็นได้วะเนี่ย มองเห็นอัตภาพร่างกายนี้นะ มันจะมีภาพ ของร่างกายนี่ปรากฏในจิตใจนั้นเลย พอใจนึกว่า ร่างกายนี้ไม่เที่ยงอย่างนี้นะ ภาพแห่งความไม่เที่ยงก็จะปรากฏในใจทันที ความแปรปรวนความ แตกสลาย ออกจากกันของร่างกายนี้ มันก็จะปรากฏในจิตใจนั่นเอง เมื่อใจเห็นอย่างนั้นมันก็เบื่อหน่ายเท่านั้นเอง ที่เคยกำหนัดยินดีมาอยู่ ก็คลายความกำหนัดออกไป เพราะว่ามันเห็นแจ้งด้วยใจแล้วว่า ไอ้สิ่งที่ตนกำลังยินดีพอใจอยู่เนี่ยมันล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง นี่แต่มันแปรปรวนจะแตกจะดับไปอยู่งั้น ไม่ทราบว่าจะไปกำหนัดยินดีกับของไม่เที่ยงนั้นทำไม นี่มันก็คลายความกำหนัดยินดีออกได้เมื่อมันเห็นอย่างว่านี้นะ เมื่อนึกถึง ร่างกายอันนี้มันประกอบไปด้วยทุกข์ นานาประการ มีความไม่คงที่หวั่นไหวไปมาอยู่เสมอ ลักษณะอาการแห่งความทุกข์มันก็ปรากฏในใจ ทุกขังแปลว่าทนได้ยากทนอยู่ไม่ได้ นี่ถ้าแปลออกเป็นภาษาไทยจริงๆแล้วนะคำว่าทุกขังในที่นี้นะ อะไรละทนอยู่ไม่ได้ ก็อัตภาพร่างกายทุกส่วนนี่แหละ แล้วก็ ทั้งสิ่งนอกร่างกายนี้ออกไปก็เหมือนกัน บุคคลอื่นสัตว์อื่นก็ดีตลอดถึงต้นไม้ใบหญ้า อะไรที่อยู่รอบๆตัวหมู่นี้ลองสังเกตดูสิ มันมีอะไรแล้วมันนิ่งๆอยู่ตลอดเวลาได้ไม่มีเลย มีแต่มันมีลักษณะอาการแปรปรวนไปอยู่อย่างนั้น แม้ร่างกายนี้ก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็ร้อนจัดเดี๋ยวก็หนาวจัด เดี๋ยวก็เจ็บโน่นปวดนี้ ผู้ใดมีกรรมมีเวรยิ่งแล้วใหญ่ กรรมเวรตามสนองเอายิ่งกังวลกังวาย ร่างกายนี่เป็นปกติอยู่ไม่ได้เลยเพราะกรรมมันแต่งเอากรรมชั่วนะมันแต่งเอา หาความสบายได้ยากเต็มทีเลย นี่ การภาวนา สำรวมจิตใจให้แน่วแน่อยู่ภายใน ก็เพื่อมุ่งหวังที่จะให้รู้แจ้งในสังขารร่างกายนี่ตามเป็นจริงอย่างนี้เองนะ ไม่ใช่ว่านั่งเซ่ออยู่เฉยๆโดยไม่ต้องหาอุบาย เพ่งพิจารณาร่างกายสังขารอันนี้ มันก็ไม่ได้ความอะไรถ้าเป็นอย่างนั้นไปนั่งเซ่ออยู่เฉยๆบางคนก็นั่งง่วง เหงาอยู่เฉยๆอย่างนี้นะ มันก็ไม่เห็นอะไรนะ ไม่เห็นความจริงของสังขารร่างกายนี้เลยเนี่ย ก็ว่าร่างกายนี่ มันบังคับไม่ได้มันไม่เป็นไปตามใจหวัง อย่างนี้ เมื่อเรานึกถึงความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนความไม่เป็นไปตามใจหวัง ความรู้ความเห็นอย่างนี้มันก็กระจ่างขึ้นในใจ มันปรากฏขึ้นแหละ เพราะว่าสังขารร่างกายทุกส่วนอันนี้ใครจะไปบังคับได้อยู่นั่นไม่มี จะบังคับให้มันเที่ยงมันยั่งยืนไม่ให้มันแปรผันแตกดับไปนี่บังคับไม่ได้เลย ก็เมื่อปัญญามันเห็นแจ้งอย่างนี้มันก็สอนจิต ให้เบื่อให้หน่ายให้คลายความยึดความถือคลายความกำหนัดยินดีลง เมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาจริงๆแล้วมันคลายลงไปได้จริงๆที่มันคลายความกำหนัดไม่ได้นั่นเพราะว่ามันไม่เห็นแจ้งด้วยปัญญาดังกล่าวมา จิตนี่มันจึงไม่ยอมคลายจากความยินดีพอใจ ในรูปในนามอันนี้ ดังนั้นในการภาวนาเนี่ย ก็เมื่อสำรวมจิตให้แน่วแน่เป็นสมาธิแล้ว ก็เพ่งดูอัตภาพร่างกายนี่ ให้มันมีสภาพ ความจริงของร่างกายนี้ปรากฏในจิตใจนี่ ให้มันแจ่มแจ้งขึ้นมา นี่จุดมุ่งหมายนะ มีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละอย่าพากันไปนั่งโงกโง่เหงานอน นั่งเซ่ออยู่เฉยๆ <coughs> พยายาม ทำใจของตนให้สงบลงไป แล้วก็เพ่งพิจารณาร่างกายนี้ <coughs> ให้มันเห็นโดยอุบายที่ชอบ แล้วมันก็จะได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา <coughs> เมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดเท่านั้นแหละไม่มีอะไร จิตใจคนเรานี่นะ เหมือนอย่างที่ บุคคลเบื่อหน่าย ของภายนอกนี่นะ สิ่งใดที่เป็นของสกปรกโสมม เห็นเข้าแล้วก็เบื่อหน่ายเลยไม่ยินดีพอใจในของสิ่งนั้นเลยแม้แต่น้อยเดียว อย่างนั้นแหละ แต่นี้ฉันใด เมื่อจิตนี่มองเห็นอัตภาพร่างกายนี่ ตามเป็นจริง แล้วนี่จิตนี่มันย่อมเบื่อหน่ายแน่นอนนะ เพราะความจริงของร่างกายนี่ มันเป็นของที่ควรเบื่อหน่ายจริงๆเพราะว่าทั้งไม่เที่ยงด้วยทั้งสกปรกด้วย ทั้งเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากด้วย ต้องได้รักษาดูแล ประคบประหงมอย่างนั้นจึงพอประทังอยู่ได้ ร่างกายนี้ถ้าขาดการดูแลเอาใจใส่ทนุบำรุงแล้ว มันจะตั้งอยู่ไม่ได้เลย มันจะเหี่ยวแห้งทรุดโทรมแตกดับไปเฉยๆเนี่ย นั่นแหละ ท่านจึงกล่าวว่าทุกขังนั่นแหละมันทนได้ยาก มันพอจะทนอยู่ได้ด้วยการอุปถัมภ์บำรุง ไปเท่านั้นเอง แต่ว่าถึงอย่างไร จะบำรุงยังไงไปมันก็พอประทังอยู่ได้ชั่วคราวเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่า เราบำรุงมันแล้วมันจะยั่งยืนตลอดไปอย่างนี้ไม่ใช่ มันก็ไปได้ชั่วระยะ หนึ่งเท่านั้นเอง ชั่วระยะที่ว่า บุญกรรมที่เราทำมาแต่ชาติก่อนนั้นมันยังไม่หมดลง มันก็จึงค่อยพอประทังอยู่ได้ ทั้งบำรุงเข้าไปด้วย ปัจจัยสี่ ในปัจจุบันนี้นะ ประกอบกันเข้ากับบุญเก่าที่ได้ทำมาแต่ก่อนนู้น รูปร่างกายอันนี้มันก็จึงพอประทังไปได้ เนี่ยต้องใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาให้มันเห็นเหตุปัจจัยของ ร่างกายสังขาร ตามเป็นจริงอย่างนี้ มันก็จึงไม่สงสัย มันจึงเต็มใจปล่อยวางลง ถ้าว่ามันไม่เห็น เหตุเห็นปัจจัยหรือไม่เห็นภาพแห่งความจริง ของร่างกายปรากฏอย่างนี้แล้ว มันก็ยังสงสัยอยู่นั่นแหละมันจะยึดถือเอาไว้อยู่นั่นแหละไม่ยอมปลงไม่ยอมวางไม่ยอมเบื่อหน่าย นั่นแหละจุดมุ่งหมายของการเจริญวิปัสสนา ก็เพื่ออย่างดังกล่าวมาแล้วนั่นเองนะ การที่บุคคลจะมีปัญญาเห็นแจ้งในสังขารร่างกาย ตามเป็นจริงดังกล่าวมานี้ได้ ก็เพราะอาศัยการสั่งสมบุญกุศล ต่างๆให้เจริญงอกงามขึ้นในดวงจิตนี้ นั่นแหละ มันถึงจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้ ถ้าหากว่าขาดบุญกุศลแล้วไม่ได้ ปัญญานี้จะเกิดไม่ได้เลย นี่พึงพากันเข้าใจ ถ้า ไม่เป็นเช่นว่านี้แล้วพระศาสดา ไม่ได้ทรงสอน ไม่ได้ทรงแสดงข้อวัดปฏิบัติไว้ให้ พุทธบริษัททั้งหลาย ลงมือประพฤติปฏิบัติกันหรอก พระองค์ก็จะทรงสอนตั้งแต่ ให้ไปนั่งภาวนาและให้ปลงสังขารลง แล้วมันก็หลุดพ้นไปเท่านั้นแหละ มันก็ง่ายดีนะพระองค์ไม่ต้องลำบาก ไปสอนคนโดยปริยายมีประการต่างๆ การที่พระองค์เจ้าทรงสอน แนะนำพร่ำสอนโดยอุบายปริยายต่างๆนั้น นั่นแหละก็เพื่อที่ จะให้ผู้ฟังนั้น ได้มองเห็นหนทางสั่งสมบุญกุศล หลายด้านหลายทาง เอามาประกอบกันเข้า กับดวงจิตนี่ ให้บุญกุศลมันมากขึ้น เมื่อบุญกุศลมากเท่าใด จิตใจนี่มันก็มีกำลังเข้มแข็งขึ้นเท่านั้น เป็นอันว่า ดวงจิตของคนเรานี่นะอาศัยบุญคุณนี่นะเป็นกำลังใจ อันสำคัญทีเดียว เมื่ออย่างนั้นแล้ว ใครๆมันก็ต้องละกิเลสได้กันหมดอะสิ แต่นี้ผู้ที่ละกิเลสไม่ได้ละบาปธรรมกรรมอันชั่วต่างๆไม่ได้นะ